วันนี้นะครับผมได้นำเกมเครื่องบินรบนะครับผมเป็น F18 หรือเป็น F14 นี่แหละครับที่มันพับปีกได้ พับปีกขึ้นพับปีกลง นะครับผมมันก็สามารถทุกสิ่งทุกอย่างก็ ล้วนมีแต่ความสำเร็จนะครับเครื่องบินลำนี้นะครับก็ สามารถสมจริงเต็มครบรูปแบบครับครบจบที่เดียวนะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ MOGPR นะครับ88นะครับผมครบจบที่เดียวนะครับจ่ายจริงโอนไวรับรองได้ 100% นะครับกับเกมเครื่องบินรบลำนี้นะครับถ้างั้นก็ไม่รอช้านะครับทุกคนไปพร้อมไปลุยได้เลยครับเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คข้อมูลภายในเครื่องบิน F14 ลำนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันครับ นี่นะครับทุกคนก็ภายในมันก็ตามปกตินะครับผมมันก็จะ เหมือนจริงเปียบเลยนะครับผมมันก็ทุกอย่างรายละเอียดค่อนข้างออกมาดีมากเลยนะครับผมทุกรายละเอียดทุกคมชัดเลยนะครับผมพวกปุ่มพวกเมาส์พวกคอมอะไรพวกเนี้ยมันก็สามารถออกมาได้แบบสมจริงนะครับเราไม่ได้ใช้ AI นะครับ ทุกคนที่เคารพนะครับเราไม่ได้ใช้ AI ในการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับที่จะแปลงภาพทุกรายละเอียดข้อมูลนะครับอันนี้สดๆร้อนๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งเข้ามาในตัวเกมนะครับผม เป็นเกมเครื่องบินรบที่สมจริงเต็มครบรูปแบบเลยครับสามารถค้นหาได้ที่ Play Store เท่านั้นนะครับทุกคนโอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะครับที่ผมได้ทำการรีวิวให้ดูแล้วนะครับผมดูนะครับ สมจริงนะครับผม ไม่ได้โกหกนะ นี่ครับหน้าใหม่ยังเหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับที่ผมได้รีวิวไปก่อนในหน้านี้นะครับ ตอนนี้ทะเลปานกลางนะครับผมก็ยังเคลื่อนที่อยู่ในระดับสูงนะครับผมเรือมันยังเคลื่อนที่ได้ตามปกตินะครับ ไป let's go บิน ดูภายนอกนะครับ
นี่คือทางของกูทางที่กูเลือกเองไม่ต้องดังไม่ต้องเด่นแค่ไม่ลืมตัวเองจะเดินบนดินจะเจ็บจะเหนื่อยก็ยอมเพราะชีวิตนี้มันของกูจริงๆนี่คือไฟในใจที่ไม่มีวันดับแม้โลกมันจะเย็นชาไม่เคยปราณีขอแค่ใจยังเต้นฉันยังจะไปบนทางของกูจนสุดลมหายใจ